หลานยาย ไอที สวัสดีครับ มา ชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการปลดล็อก Samsung นะครับ Samsung A02s นะครับ ตัวนี้ ถ้า น่าจะเป็น SM -A025F นะครับ ตัวนี้ มาดูกันนะครับ ตัวนี้คือ ติดล็อก Gmail นะครับ คือ ไป ติดล็อก Gmail ของรุ่นนี้ก็ จะประมาณไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ไป โอเค นะครับ ตัวนี้ลูกค้าน่าจะจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ แล้วก็ รีเซ็ตเครื่องมานะครับ รีเซ็ตเครื่องมาแล้ว ติด Gmail นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ตัวนี้ จะปลดล็อกอยู่ที่ 200 บาทนะครับ ตัวนี้ ปลดล็อก 200 บาท โอเค ส่งมาปลดล็อก 250 บาทนะครับ ถ้า ปลดล็อกออนไลน์ 200 นะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะปลดล็อกออนไลน์ก็ ทำตามนะครับทำตามในคลิปนี้เลยนะครับ สิ่งที่จะต้องมีนะครับก็คือ ไขควง แล้วก็ แหนบ แล้วก็สาย USB ของตัวเครื่องนี่แหละครับ สาย USB โอเคนะครับ มาหน้านี้นะครับ ลูกค้าจำรหัสผ่านตัวนี้ไม่ได้ หรือมันให้เข้าผ่าน Gmail นะครับ นี่ครับ จำ Gmail ไม่ได้นะครับ จำ Gmail ไม่ได้ก็คือ มันจะล็อกอยู่ตรงนี้เลยครับ เครื่องก็ใช้งานไม่ได้นะครับ สำหรับผมว่าคุ้มนะครับ ส่งมาปลด 250 บาทนะครับ ส่งมาถึงแล้วก็ส่งกลับทันทีนะครับ สำหรับใครที่มีความชำนาญในการแกะก็สามารถปลดออนไลน์ได้ครับ โอเค ทีนี้ปิดเครื่องให้ดับสนิทเลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการอยากปลดล็อกออนไลน์นะครับ ทำตามผมเลย สั่งปิดเครื่องให้ดับสนิทไปเลยครับ โอเค คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับตัวนี้ ไปจิ้มซิมก่อน โอเค ปึ๊บ โอเค แกะตามผมเลยนะครับ ฝาหลังรุ่นนี้ ไม่มีน็อตยึดนะครับเป็นกิ๊บล็อกธรรมดา ครับผม ท่านไหนที่มีความชำนาญในการแกะก็ ทำตามคลิปของผมเลยนะครับ โอเคแกะออกมาก็จะ ประมาณนี้นะครับแกะออกมาก็จะประมาณนี้ โอเค เปิดฝาหลังเลยนะครับ ขันน็อตเปิดเลย โอเคขันน็อตออกจนหมดเลยนะครับแล้วก็ ง้างมันขึ้นมาโอ้เหลือตัวหนึ่ง โอเค ออกมาแล้วนะครับ โอเค ก็จะเจอนะครับ เราจะจิ้มตรงนี้กันจะจิ้มตรงนี้ นะครับจะจิ้มตรงนี้ โอเค ทีนี้เราเตรียมโปรแกรม ให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมโปรแกรมที่จะปลดล็อกให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียม เสียบสาย USB นะครับ โอเค จิ้มอันนี้ไว้รอเลยนะครับ ถอดขั้วแบตก่อนก็ได้ครับถอดขั้วแบต ปึ๊บโอเคแล้วก็ จิ้มนะครับ ปึ๊บ มันจะลื่นๆหน่อย โอเคทีนี้ก็เสียบสาย USB นะครับ ทีนี้ก็เสียบสาย USB ปึ๊บ เข้าไปแล้วนะครับ ก็สั่งโปรแกรมได้ครับปึ๊บ โปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ โปรแกรมก็จะวิ่งไป ปึ๊บ โอเคครับ โปรแกรมฟ้องแล้ว FRP โอเค อันนี้คือแปลว่าหลุดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เราก็ถอดสาย USB ได้ ต่อขั้วแบตกลับคืนเข้าไปนะครับ ประกบฝา ผมจะยังไม่ประกอบให้สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ จะประกอบ เปิดให้ลูกค้าดูว่า มันผ่านไหมอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะยึดน็อตแค่2ตัวไปก่อนนะครับ ยึดตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน โอเค มาเปิดเครื่องดูครับทีนี้ ปึ๊บ โอเค มาแล้วนะครับ เครื่องก็ทำการรีบูตขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ ก็รอสักครู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ มาหน้านี้แล้วก็ เหมือนเดิมครับ กดเริ่ม ครับผม กดถัดไปครับ โอเค Wi-Fi เนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูเลยนะครับ ปิดเลยครับ Wi-Fi เนี่ยเห็นไหมครับ ปิด Wi-Fi ปุ๊บ มันจะให้กดข้ามได้แล้ว ไม่คัดลอก โอเค ยอมรับไปครับ ตัวนี้กดข้ามไป กดข้าม โอเค กดถัดไปครับ กดข้ามครับ กดข้าม เสร็จนะครับ กดเสร็จเลยปึ๊บ ภายหลังครับ ใช่ เรียบร้อยครับผม หลุดแล้วนะครับ ถ้าส่งมา 250 บาทนะครับ ถ้าทำออนไลน์ 200 บาท โอเค ถ้าท่านไหนทำออนไลน์ก็แกะประมาณผมนะครับ แกะเครื่องประมาณผมที่ผมพาทำในคลิปนะครับ โอเค คลิปนี้จะไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับ ตัวนี้ 10 นาที หน่อยๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ